ไข่มาแล้วนมมาแล้ว
ไข่ ใช่
At this moment that he knew. He f***ed up.
ไม่มีพี่ตัวนั้นไม่เล่นตัวนั้นเราไม่เล่น
อะไร
เราต้องต้มให้เปื่อยก่อนพี่
โอ้โห อันนี้ก็คือ
ตัวเดียวอันเดียว
ตัวเดียวอันเดียวของวัว
ภาษาอีสานก็เรียกโคย
โคยวัวโคยวัวถ้าเกิดพี่ต้องเลือกแต่ละอย่างให้ทีมงานกินเนี่ยอย่างละชิ้นเนี่ยพี่ว่าคนนี้เหมาะกินอะไรนี่เหมาะกินอะไร
ของพี่คนนี้เหรอผมเอาให้แบบ
แรงแรง แรง
เอาโคยวัวไปดีกว่า
มีไหม
มีดิ
ไหนอันไหน
ก็เข้าทีเดียวแล้วก็คืนเลยพี่
ทีเดียวเลย เคี้ยวมองกล้องก่อนเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่าคาย ลองก่อนกึบเดียวกึบคืนกึบ กึบเดียวกึบกึบเดียว
น้ำตาม
กึบเดียวกึบเดียวกึบกึบเดียวได้กึบ จุพี่ลองไหมไข่จุมา ลองไหมพี่ไข่จุนี่ลองดูนี่ไข่จุไข่จุโทษนะครับพี่ ลองนะครับพี่ลองดู เอ้าตาย มันคือไข่วัวพี่แต่เป็นจุ นี่ลาบยโสซิ่งนะครับบางนากม12นะครับถ้าเกิด search ใน TikTok นะครับมันจะขึ้นเลยแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยผมให้ทีมงานเนี่ยมาประมาณบ่ายสองบ่ายสองเนี่ยขายหมดแล้วพี่ FC เขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดมาร้านนี้เนี่ยต้องดูเวลาดีถ้าเกิดมาแล้วแบบ prime time เนี่ยจะไม่มีที่นั่งดูร้านเขาเนี่ยเป็นเพิงอย่างเงี้ยดูนี่ ดูเป็นเพิงเนี้ยชอบมากพวกร้านอาหารอีสานนี่แบบว่าเป็นเพิงๆอะถ้าอร่อยมันต้องเป็นเพิงนี่แหละแล้วถ้าเกิดใคร search TikTok แล้วมันจะมีเมนูเขาแบบโอ้โหเยอะมากใครที่ชอบอาหารแบบอีสานแท้ๆมานี่ตามมา เมนูแนะนำถ้ามาร้านนี้มีอะไรบ้างพี่
ถ้าเป็นเมนูเด็ดนะพี่นะจะเป็นพวกกระบอกย่าง
กระบอกคืออะไรพี่กระบอก
กระบอกก็คือเป็นส่วนหนึ่งของใต้คางวัว
ของวัว
ที่หายาก
เอากระบอกย่าง อะไรอยู่ดี
เอาซกเล็กไหม
ตกเล็กเอา
ซกเล็กมันจะมีเลือดเยอะๆหน่อยแบบซอย
เอา ตกเล็ก
ซกเล็ก
ตกเล็กกับลาบเลือดต่างกันยังไงพี่
ก็อันเดียวกันพี่แต่มันเรียกคนละแบบ
อ๋อโอเคตอนนี้มีตกเล็กมีลาบเหนียวใส่พริกเหนือ
กระบอกย่าง
กระบอกย่างไข่ดันย่าง
ไข่ดันย่างลวกจิ้มไข่ดัน
ลวกจิ้มไข่ดัน
เหลืออีกอย่างนึงพี่
เสือย่าง
signature
คือ
ไข่ทำอะไรดีย่างก็อร่อยลวก
ไข่คืออะไรพี่ไข่พำหรือไข่
ไข่หำเลยพี่
คือไข่วัว
ครับผม
เหรอ
มีทุกอย่างร้านนี้มีทุกอย่างพี่
วัวเลยนะ
วัวนะพี่ไข่วัวด้วย
กินรสชาติเป็นไงพี่อร่อยไหมจริง
อร่อยนิ่ม ถ้าแบบละลายในปากเลยพี่
ลองดู
จริงจริงตัวนี้
ย่าง
เหลืออีกตัวนึง
อะไรอีกเยอะนะมี่นะไข่มาแล้วนมมาแล้ว
ไข่ ใช่
At this moment that he knew. He f***ed up.
ไม่มีพี่ตัวนั้นไม่เล่นตัวนั้นเราไม่เล่น
อะไร แล้วอะไรแล้วอะไร
วัว
วัว
ใช่
เอาแล้ววัวกับ
เอ้าอันนั้นไข่มันไข่กับ
ไข่อ๋อไข่คืออันทะ
ใช่อันทะ
คือยาวๆ
ถูกต้อง
เอามาทำอะไร
ส่วนมากเขาลวกจิ้มหรืออูเพียก็ได้แล้วแต่
ลองดูขอแซ่บๆแซ่บๆอ่ะ
เอาแบบไหน กินผมได้ไหม
ผมได้ของผมอ่ะ
อ่ะจัดไปอูเพีย
เอามา
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปดูพี่
ได
ทำมันนะ
้
โอเค อ่ะพี่
ยังไงที่ผมเตรียมให้พี่
ผมมาชอบจริงๆอาหารอีสานนะพี่มาคือของที่พี่เตรียมให้อยากรู้อันไหนคือตัวเดียวอันเดียวของวัว
มาดูนี่ก่อน
มา
ตอนนี้เราต้องต้มให้เปื่อยก่อนพี่
โอ้โห อันนี้ก็คือ
ตัวเดียวอันเดียว
ตัวเดียวอันเดียวของวัว
ภาษาอีสานก็เรียกโคย
โคยวัวโคยวัว
วัว
มาเดี๋ยวไอ้เชิญต้องกินด้วยนะชิมพอเนื้อ
ทั้งยาว
A5 แล้วกินอร่อยกึบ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 พอวัวแล้ว
นี่พี่
อันนี้คืออะไรพี่
นมวัวครับ
นมวัวนี่นมวัว
นมวัว
จะกินหอมไหม กินหอม
ถ้าย่างอะหอมกว่านี้
อันนี้พี่เอาหมักเอาอะไรมาก่อนนะพี่หมักไหม
ต้องหมักพี่เพราะตัวนี้เราเตรียมไว้แล้ว
หมักก่อน โอเค โอเค
เนี่ย
มีโคยวัวมีนมวัวอันนี้เสือ
เสือแล้วก็มันแข็งเขาเรียกมะพร้าววัว
นี่เสือนี่ นี่มะพร้าววัวนี่ทีเด็ดนี่ทีเด็ดหันมาตรงนี้โอ้โห
นี่ ไงครับ
เยอะมากอันนี้คือ
กระบอก
กระโปกวัว
ไม่ใช่กระโปกนะ
กระบอกอ๋อกระบอกคือตรงนี้คาง
ใช่ตรงส่วนของคางวัว
น
ที่หากินยากนะครับพี่ตัวนี้
ี่ โอ้พี่ผมไปร้านอาหารอีสานมาหลายที่นะไม่เคยได้กินอะไรพวกนี้เลย
ก็
ไม่เคยเลย
หายากครับ ก็คือเราคัดมาให้เฉพาะลูกค้าหรือ FC ทุกท่าน
อันนี้ คืออะไรพี่
นี่แหละที่ผมว่าไข่ดันหรือซิงกี้
โอ้โห
ถ้าภาษาไทยเขาเรียกซิงกี้แหละถ้าภาษาอีสานเขาเรียกไข่ดัน
ดูเท่าหน้า
เขาจะกินซอยจูนะตัวเนี้ย
เท่าหน้า
คล้ายๆเหมือนตับแต่อร่อยกว่าตับถ้าย่าง
ครับพี่อุ้ยอันนี้เอากินเป็นซอยจุก็ได้เหรอ
ได้แล้วแต่คนชอบกินอะไรก็ได้
ขอลองหั่นมาให้ผมนะชิ้นสองชิ้น
อันนี้นะ
ผมกินเองอันนี้คือ
นี่แหละไข่วัว
อันทะวัว
ของแท้
หูย นี่ ถ้าไอ้แจ็คแฟนฉันกันนี่ข้างเดียว
ตัวนี้คือ
โอ้ดูนี่มึงไทยอินเตอร์เลยนี่คือ
signature ทางร้านเลยครับผม
signature นี่คือไอ้อันทะ
ไข่อันทะหรือไข่หำ
ไข่วัวดูหำวัว ดูพามาโอ้โหดูดินิ่มๆหำวัวไอ้ตัด
นี่ ต้องดูนี่เห็นไหม
ตึ้ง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 โอ้โห
นี่แหละเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในคือกรอบก็คือตรงตัวหางหนัง
อยากกินนะไอ้เคิลมึงอยากกินนะกูรู้นะแล้วมันต้องกินกับอะไรพี่เหล้าขาวเนี่ยหรือไม่ต้อง
ก็ส่วนมากแล้วแต่คนชอบครับผมถ้าเป็นกับแกล้มก็อีกแบบหนึ่งส่วนมากทุกคนก็เป็นกับข้าวกับแกล้มอะไรก็ได้
ครับมาโอ้โหดูนี่ดูนะครับ
ตัวนี้เครื่องหมักผมหมักไว้แล้วนะตัวนี้
ครับพี่
เราก็เครื่องหมักก็มีแค่นี้แหละ ก็ทยอย
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปครับ
โอ้นี่หมักเหมือนญี่ปุ่นเลยอะ
ทางร้านเราจะไม่ได้แช่ไว้ครับผมเหมือนลูกค้าสั่งมา
ทำไมถึงไปแช่แบบจัดจ้างทีนึงก็หั่นทีนึงเททีนึงหั่นทีนึงเททีนึงเพราะ
อาหารอีสานมันต้องกินแบบร้อนๆสั่งมาทำไปสั่งมาทำไป
เฟสหน่อยสดๆหน่อย โอเคพี่ดูเนื้อเขาสดๆเลยเยอะมาก
โอ้ซื้อมาเต็มตู้พี่เมื่อเช้า30 กิโล
แล้วพี่ทำเป็นหมดทุกอย่างไหม
ทำเป็นหมดครับผมก็คือผมเป็นน้องชายพี่
ผมซื้อเป็นชัยได้ไหม
ฮะ
ซื้อเป็นชัย
เป็นชายเหรออันนี้ก็ถามพี่ชายได้ครับผม
โอเคพี่
พี่มารอบนี้ผมจัดให้พี่แบบ
ได้พี่
เอาแบบไม่ลืมร้านลาบไปเลยผมว่าต้องมีรอบสอง
นี่ผมมาอยากมากินหลายรอบแล้วร้านพี่อะพอมาบ่ายสองบ่ายสามมันของหมดใช่ไหม
ของหมดครับ
ของหมด
ถ้าส่วนมากถ้าใครจะมาช่วงบ่ายๆเราก็ต้องโทรจองข้ามวัน
ครับพี่ ข้ามวันเลยพี่
สมมติจะมากินพรุ่งนี้ เหมือนพี่ยังต้อง ล่วงหน้าเลย
จอง นี่วันนี้จองไว้กี่วัน
โทรไป2 วันพี่
2 วันเนี่ย
ก็นั่นไงเราก็ต้องเตรียมไว้ ไปพี่ขึ้นเตาดีกว่า
มาขึ้นเตาไป
นี่แหละพี่ความเป็นอีสานของทางร้านพี่ส่วนมากถ้าร้านในกรุงเทพ
นี่ ครับ ครับ
จะย่างแบบนี้ไม่ค่อยได้ส่วนมากนะเขาจะย่างเป็นเตาแก๊สใช่ไหมหอมความอร่อย
แต่ถ้าอีสานแท้ๆต้องย่างถ่านงี้
นี่อย่างนี้ใช่ครับผมก็คือมันจะมีความหอมแล้วก็อีกแบบนึงก็ควันไฟ
ครับ ครับพี่วันนึงลูกค้าเยอะอะไรกี่โมงถึงกี่โมง
โอ้พี่ถ้าเอาจริงๆนะตั้งแต่ตี 5ก็ได้พี่แต่ส่วนมากเราไม่รับงานตั้งแต่ตี
ฮะ
5 ไง
ตั้งแต่ตี 5เลยเหรอ
เคยมีนะส่วนมากพวก FC แบบงานโรงงานอย่างเงี้ยเขาออกโอออกกะมาเงี้ยถ้าเราเปิดตี
พอ
5เขาก็มาตี 5 ใช่ทุกวันนี้เรา8
ก็มา
โมงตรงก็ได้
ถึงกี่โมงครับ
ถึงประมาณเนี่ยประมาณนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
คนแน่นทุกวัน
ทุกวัน
โอ้วันนึงเป็นแสนนะ ไป
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับผมครับผม
เป็นแสนนะ โอ้สุดยอดเลยพี่ วันเป็นแสนน่ะเป็นเพิงอ่ะวันเป็นแสนน่ะแล้วคนเขาเริ่มมาจาก
เป็นหลัก
TikTok เลยพี่
TikTok บ้างเพจบ้าง Facebook บ้าง ผมช่องหนึ่งพี่ชายช่องหนึ่ง
ครับ
ทั้ง TikTok แล้วก็เพจ
พี่ชายชื่อช่องอะไรขึ้นให้พี่แล้วพี่ชื่อช่องอะไรพี่
ผมบ่าวเอ๋น้องชายบ่าวดุมลาบยโสซิ่ง
นี่ขึ้นให้นี่
อันนั้นก็อีกช่องหนึ่งของลาบยโสซิ่งบางนากม 12
ครับ เนี่ยผมมาดูชอบดูช่องลาบยาโสซิ่ง
ครับผมของพี่ชายครับผมส่วนมากจะมีพวก
ครับ
FC พวกใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆที่แบบผู้ติดตามเยอะๆเขาก็อยากจะมานะ
ครับครับ มาพี่
บ่าวบอยซอยถี่ก็ยังมาแล้วก็พวกพี่อีทมาก่อนเพื่อนเลยพี่อีท
อีทบงลาง
ถูกต้องมาก่อนเพื่อนเลยพี่อีท
อีทจะมาขโมยสูตรแล้วไปขายร้านตัวเองเลย
ผมไม่รู้อะ ผมแต่ส่วนมากแกมาดูวัวน้อยแหละผมว่า
ใช่ไหมพี่มาดูว่าเราขายร้านตัวเองพี่อีทอะ
ใช่ครับ พี่อีทมาตีก่อนเพื่อนเลย
มานี่ระหว่างถ่าย YouTube นะครับผมก็ถ่าย TikTok มาด้วยอีกเครื่องหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่มื้อเช้านะครับลาบยโสซิ่งนะครับดูตอนเช้าดูตกเล็กตกเล็กดูเลือดเลือดดูเลือด โอ้โหดูเลือดดูเลือดดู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  หวาน
แต่หน้าพี่ขึ้นแบบ แซดไม่มีแซดนะมันดู
หวาน โอ้ย โอ้ยอันนี้หวานกว่า ดูอันนี้ ไข่วัว อืม
อันนี้ก็บดยาก ครับบดยาก
อืม
อันนี้อันทา
พี่เปียบ
ไข่
ครับ
พี่เอามาให้
อันไหนคืออันทะนะพี่
ตัวนี้แหละพี่
อันนี้
ครับ
โหกรึบๆเลย
นี่ตัวนี้ก็หายากเหมือนกัน
อันนี้คือ
กระบอก
กระบอกวัวคือเหมือนคาง
ได้ครับ
กระบอกวัวเนี่ยหายากมากนะครับ กรอบเลยอร่อยมาก กรอบแล้วหมักหอมเลย
ยังไง
อันนี้คือ นมวัว
นมวัวหรือนมมหาลัยก็ได้พี่
นมวัวหรือนมมหาลัยดูนะครับ
อันไหนจะเอาอะไรกว่ากัน
นมวัวร้อนๆกับนมมหาลัยไป ไม่มีเหม็นคาวเลย อร่อยมาก นี่ อันทะวัวดิบ อันทะวัวดิบ ดูอันทะวัวดิบๆห่อข้าวเหนียวอย่างนี้ เด้งมาก ไอ้ถ่ายอย่างเงี้ย ดู นี่ ลาบเหนียว ดูครับ พริกเหนือนะเขาจะหอมนะ เป็นพริกแบบหอมกว่าพริกทั่วไปอ่ะโอ้โห ทุกอย่างปิดท้าย อันนี้ทีเด็ด มะพร้าวย่าง โอ้โหมือเท้ากู
คืออะไร
โอ้ย แซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ลูกพี่มาแล้วลูกพี่มาแล้ว
นั่งนั่งนั่งดูพี่
ครับ
อร่อยเลยพี่ด้วยมานี่พี่ชายเปิดมากี่ปีแล้วพี่ร้านนี้
ก็ตั้งแต่พวกน้าเขาอยู่ก็ประมาณ10-20 กว่าปีครับพี่
เพราะเหรอแต่คนมาเยอะช่วงหลังๆเนี่ยพี่
ประมาณ ก็มีตลอดครับ
เลยเยอะมาตลอด
มีตลอด
เนาะ
ตอนเช้าก็มีแล้วก็เที่ยงแต่เน้นตอนมาเที่ยงเที่ยงก็บ่ายโมงประมาณนี้มีตลอดแต่ให้ดีมากก็ตอนพี่อีทมานั่นแหละบูมเลย
ครับ อยากเปิดร้านอาหารอีสานมากเลย
ลองดูนะไหวไหม
นะเดี๋ยวผมมาคุยกับพี่กับ
อืม
น้องชายนะ
อ่า
นะพี่นะอร่อยมากเลยแต่ต้องกินร้อนๆนะ
ลองดูไหม ครับกินร้อน
ผมสั่งไปกินที่บ้านก็อร่อยแต่ว่าสู้ร้อนๆไม่ได้
ๆไม่เมื่อเช้ามา
โอ้โหร้อนๆเนี่ย
จะมาตอนไหนเนาะ มันจะหมดก่อนไงมันจะหมดแล้วเนี่ยมันจะหมด
ขอบคุณที่เก็บมาให้ครับพี่ชาย
นั่นแหละครับผมครับ
นะ
เห็นว่าจะมาถ้าไม่โทรมาเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
พี่ชายฝากร้านหน่อยครับแต่ว่านี่คนก็เยอะมากแล้วเผื่อ FC มากินครับพี่
ครับผม ฝากร้านนะครับลาบยโสซิ่งจะมีทาง TikTok แล้วก็เพจลาบยโสซิ่งแล้วก็ YouTube ลาบยโสซิ่งนะครับ
ครับ ครับ
ฝากติดตามในเด้อครับเด้อทางร้านอาหารอีสานบ้านเฮาครับผมบ่มีอย่างไร
ขอบคุณครับ พี่ชาย
ครับผมลาบก้อยซอยแซ่ซอยจุครับผมฝากให้เด้อครับผมอาหารอีสานล้วนหน้าเดียวไม่มีอาหารไทยแกม ครับผม
ร้านอื่นเขาไม่ค่อยมีอย่างนี้นะ
ครับ
ใช่ไหมนะ
ก็เลยแบบว่าสรรหาลองมาอะไรแปลกๆมาลองเป็น signature ของเราทางร้านของเรา
ครับพี่
ลองดู
ครับ
เอาไปมามีคนติดแล้วก้อยแปลกๆของแปลกๆคนชอบ
คนชอบเลย ได้พี่ดูเหงื่อผมไม่ผมจะตายแล้ว
แน่
ลูกพี่ผมครับ
ครับผมครับผม
ผมครับพี่ชายผมครับ เป็นการกินมื้อแรกที่แซ่บมากอ่ะ นะอร่อยทุกอย่างเลย FC ไม่รู้จะพูดไงโอเคเดี๋ยวให้ทีมงานกินก่อนนะครับใครที่ชอบแบบอาหารอีสานแบบอีสานจริงๆนะโอ้ร้านนี้ สุดยอดละ FC ใครที่ชอบแบบอาหารอีสานแบบจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะมีอาหารอีสานที่อร่อยแต่ว่าเป็นแบบคนกรุงเทพกินแต่เนี้ยก็คืออาหารอีสานจริงๆใครที่ชอบแบบไอ้พวกย่างแปลกๆอ่ะผมเป็นคนชอบกินพวกซอยจุไงซอยจุพวกก้อยขมอะไรเงี้ยใครที่ชอบพวกเอ็นนะพวกเอ็นพวกหางวัวก็นี่ตัวเดียวอันเดียว แต่ผมมากินไปชิ้นเดียวผมไม่ไหวแล้วผมอิ่ม นี่ ไม่เคยกินมาก่อนเลย ก็คือองคชาตอะ ไม่เคยกินมาก่อนก็กูกินครั้งแรกทั้งนั้นมีแต่มึงอันนี้ไม่ยอมที่ไปกินโอ้โหเนื้อย่างแกงกินสะโดะกินจึ๊บจับกินจึ๊บจับมาขึ้นลองดู มาต้องลองมาจิ้มขมอ่ะอาปาก เคี้ยวมองกล้องก่อนเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่าคาย ลองก่อนเอ็นมันคือเอ็น มันคือเอ็นเคี้ยวก่อน เคี้ยวไปเรื่อย เคี้ยวเอาคายไม่ไหว พอไปกินเนื้อ A5 โอ้โหอร่อยครับพี่ผมเพิ่มข้าวเลยครับ ผมโอ้โห เพราะว่าไปจินตนาการว่ามันคือไข่วัว จุพี่ลองไหมไข่จุมา ลองไหมพี่ไข่จุนี่ลองดูนี่ไข่จุไข่จุพี่เอาขมหรือว่าชอบเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะโทษนะครับพี่ ลองนะครับพี่ลองดู <laughs> เอ้าตาย มันคือไข่วัวพี่จะเป็นจุ ได้พี่ครับพี่ อร่อยจริงๆนะครับใครชอบอาหารอีสานแท้พี่ไทยเชิญพี่เชิญครับพี่นั่งครับพี่ อร่อยมากพี่ชื่นใจมากอร่อยมากปกติเพราะปกติผมกินอาหารอีสานแต่ผมไม่ได้มากินพวกไอ้นี่ พวกกระบอกใช่ไหม
ได้
กระบอกวัวพวกไอ้ตัวเดียวอันเดียวพวกไข่วัว
หางวัวแล้วก็วัว
เขาเรียกว่าอีกทีคือ
คุยก็คือเขาเรียกอะไรตัวเดียวอันเดียวอ่ะของวัว
โคย โคยวัวถ้าสำหรับผมนะพี่ผมเป็นคนชอบอาหารอีสานนะอร่อยเลยเห็นว่าเดี๋ยวจะเปิดสาขาใหม่
อ่า ครับผม
ที่ไหนนะครับพี่ฝ่ายทีนึง
ฝากด้วยครับผมตอนนี้กำลังทำร้านอยู่ครับผมก็คือกิ่งแก้วซอย1ขอติดกับธนาคารกรุงศรีกิ่งแก้วครับผม
ครับ ครับ
ครับ
เปิดเวลาเดียวกันไหมครับ
ก็ผมว่าราคาสองผมว่าเริ่มตั้งแต่8 โมงยัน4 ทุ่ม
โอ้ขยันมาก
ขายตอนเย็น
พี่เขาขยันมากเลย8 โมงเช้ายัน4 ทุ่ม
ก็คือขยาย โอกาสให้แบบ FC จะได้กินตอนเย็นด้วยอะไรประมาณนี้
ครับพี่ตอนเช้าด้วย
ครับผมก็คือถ้าตรงนี้ก็ช่วงเช้า
ครับ
บ่ายๆก็หมดใช่ไหม
ครับ
ก็คือสาขาหนึ่งหมดไปสาขาสองได้ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ TikTok ทุกอย่างนะครับพี่ชายขอบคุณนะครับ
ครับผม
อร่อยมากครับพี่ครับขอบคุณนะครับถ้าเกิดพี่ต้องเลือกแต่ละอย่างให้ทีมงานกินเนี่ยอย่างละชิ้นเนี่ยพี่ว่าคนนี้เหมาะกินอะไรนี่เหมาะกินอะไรแบบน้องผู้หญิงสวยๆเนี่ยควรจะลองกินอะไร
ครับ ถ้าแบบพี่นะผมแนะนำให้กินพวกคอหมูย่าง
อ๋อธรรมดารอดไปรอด
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
แล้วแบบน้องไนท์ผู้หญิงกินอะไรพี่
ถ้าแบบดูแบบหน้าตานะ เอาแบบไส้ย่างไปแล้วกัน
กาสย่างน่ารักน่ารัก
อ่า
ใช่เนี่ย
ของพี่คนนี้เหรอผมเอาให้แบบ
แรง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  แรงแรง
เอาควยวัวไปดีกว่า
มีไหม
มีดิ
ไหน
ก็ไปเปล่า
กินมาแล้วเมื่อกี้พี่กินมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
กินแล้วกินแล้วนี่กินแล้วถ้าอันนี้กินแล้วอันนี้ควรลองดิบๆไหม
ผมว่าต้องลองนะพี่นะมาถึงร้านเราแล้วก็ต้องลองนะพี่นะ
ควร วิธีการกินคือง่ายๆ
จิ้มไปก่อนแล้วก็ใส่แจ่วขมมันจะออกหวานๆหน่อย เอาเปรี้ยวหรือขม
แต่ผมช่วยได้กว่านะ
ใช่ถ้าเราไม่คิดมากก็เหมือนเนื้อ
ลอง ไม่เปรี้ยว เนื้อ
ซาซิมิของเราเข้าทีเดียวแล้วก็กลืนเลยพี่
ทีเดียวเลย
มันไม่เหนียวพี่มันไม่เหนียว
เนื้อญี่ปุ่นนะ
ใช่
มันคือเนื้อนี่มันไม่ใช่อะไรเนื้อ
มันไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นข้าวกลิ่นอะไรเลยนะพี่ กลืนลงไปเลยพี่ กลืนลงไปเลยพี่
ไปทำยังไงน้อง
นะ นิ่ม
กึบเดียวกึบคืนกึบ กึบเดียวกึบกึบเดียว
น้ำตาม
กึบเดียวกึบเดียวกึบกึบเดียวได้กึบ กึบกึบ โอ้ยไอ้เคลื่อนเฮ้ยมึงเอ้ย ตายหาแล้ว โอ้ยพี่ชายไม่ยอมไม่ได้ดื้อ
แล้วผมว่า
อันนี้ตับได้
ถ้าเปรียบเทียบตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันก็เหมือนกันนะผมว่าสมมติว่าถ้าเราหลับตาชิม
คล้ายๆกัน
เอาตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยให้พี่เขาชิม
คล้ายๆกัน รสชาติ
มันก็ไม่แตกต่างกันนะ
พี่ว่าถ้ามันหลับตามันกินได้ไหม
ฮะ
ถ้าหลับตากินได้ไหม
อันนี้รู้แล้วไงเขารู้แล้วไง
อ๋อโอเค
ถ้าคนไม่รู้อันนั้นรู้ยัง
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้กินได้อันนี้เป็นลูกอีสาน
นั่นแหละ
กินได้เลย
นั่นแหละ ถ้าเราหลับตากินก็เราจะไม่รู้ว่าตัวตับตัว
ได้ครับอร่อยมากครับพี่ชาย
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนอีกนะครับ
ครับผม
โหสุดยอดนะครับร้านเขาเป็นเพิงนะเป็นเพิงนะเปิด คนมาลองตั้งแต่ตี 5บ่าย 2หมดเป็นเพิงอะผมครับลูกพี่
ครับ
แต่ขายเดือนเป็นล้าน วันเป็นแสนนะ วันเป็นแสนทุกวันน่ะสุดยอดเลยนะครับใครอยากมาลองกินนะครับลองมานะครับลาบยโสซิ่งนะครับโอเค FC วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นร้านอาหารนะครับที่ดังมากนะครับใน TikTok นะครับเวลา search คำว่าลาบยโสเนี่ยก็จะขึ้นเลยลาบยโสซิ่งแต่ผมก็ชอบกินมากไอ้พวกแบบว่าเนี่ยดิบๆไอ้พวกแบบเลือดๆแบบนี้อุ้ยล้างปากไรขึ้นล้างปากอย่างนี้ ล้างปากแล้วมึงนะ อย่ามาอ้วกใส่กล้องกูนะมึง <laughs> โอเคได้ครับ FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ